สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำหมูกรอบให้ท่านผู้ชมทางบ้านให้ได้ดูกันนะครับ ทำง่ายๆทำง่ายๆใช่ไหม อันนี้ รีดน้ำมันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ด้วยการอบใช่ไหมครับ ต่อไปก็ลงกระทะเลยครับ เรียบร้อย หลังจากลงกระทะเรารอประมาณสักครู่ให้สีเริ่มเปลี่ยนใช่ไหมครับ
อุ้ยอย่าใกล้นะมันแตกแล้วนะ
แล้วหลังจากนั้นเราทำยังไงครับผม
ใช่ ก็
ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆใช่ไหม ให้หมูเริ่มกรอบ รู้สึกว่าเริ่มกรอบ เอามาดูกันครับ นี่ไงหน้าตา
ก็เป็น
หมูกรอบก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ไข่
อืม มันน่ากินไหม
มากินหมูกินไปรอบหนึ่งแล้ว
อ๋อ กินไปรอบนึงแล้วเหรอ รสชาติเป็นยังไง อร่อยไหม
รสชาติก็หวานหวาน
หวานหวาน อืม กรอบดีไหมครับ เนื้อนุ่มกรอบในใช่ไหม โอ้ อันนี้หมูหมู
หนูกินไป
หมูกรอบกัปตันใช่ไหมครับ
หนูกินไปหลายรอบแล้ว
เอากินไปหลายรอบแล้วเหรอ โอเค สวัสดี เจอกันคลิปหน้า